สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิน นอกบ้านนะครับ
大家好，我是บัวนลินทิพย์สกุลอภัย สวัสดีค่ะ บัวนลินทิพย์สกุลอภัยนะคะ บัวก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลสยามซีรีส์อวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับรางวัลนักแสดงหญิงขวัญใจ Thailand Headlines และMauGuที่มอบให้บัวด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนนึกถึงแล้วก็ยกรางวัลขวัญใจในฐานะนักแสดงหญิงขวัญใจทุกๆคนนะคะ จากละครเรื่องพราวมุกทางช่องสามนะคะ ก็ทั้งหมดนี้เลยนะคะบัวก็ต้องขอยกเครดิตให้กับตัวละครพราวมุกเลยนะคะ ที่ทำให้ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ตกหลุมรักนะคะ ก็ต้องขอบคุณช่องสามนะคะ แล้วก็รวมไปถึงบริษัทเลิฟดราม่าด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสบัวเสมอ ขอบคุณพี่ไก่ ขอบคุณป้าอีท ผู้จัดละครนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่นายผู้กำกับด้วยที่ มองเห็นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวบัวนะคะ รวมไปถึง ต้องขอบคุณ บทประพันธ์นะคะ แล้วก็ บทละครโทรทัศน์ที่สร้างสรรค์ผลงานมาให้พวกเรานะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะบัวก็ยังต้องขอบคุณทีมงาน ขอบคุณนักแสดงพราวมุกทุกๆคนเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ละครเรื่องนี้เป็นที่นิยมของแฟนๆ ทั้งในประเทศไทย ประเทศจีน แล้วก็ในอีกหลายๆประเทศด้วยนะคะ ขอบคุณพี่แพร แล้วก็พี่ๆทีมฮาร์ดซับของบัวด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้สำคัญมากๆจริงๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามแล้วก็สนับสนุนผลงานของบัวมาโดยตลอดนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ คอยเป็นกำลังใจให้บัวมาโดยตลอด ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็สัญญานะคะว่าจะพัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้คอยติดตามเรื่อยๆเลยนะคะ รางวัลนี้จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญมากๆของบัวที่จะทำให้บัวมีแรงในการทำงานแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ